สวัสดีครับ โลกไม่เคยหยุดเปลี่ยน แล้วเราหยุดถามคำถามสุดท้ายตอนไหน ที่นี่คือพื้นที่สำหรับคนชอบตั้งคำถาม กับเรื่องล้ำๆ ที่กำลังจะกลายเป็นชีวิตประจำวันของเรา ขอต้อนรับสู่พอดแคสต์ ศูนย์จุดหนึ่ง รายการที่จะไม่แค่ให้คำตอบ แต่จะชวนคุณมองอนาคตด้วยสายตาที่ไม่เหมือนเดิม วันนี้ผมอยากจะชวนคุณมาตั้งคำถามกับสิ่งที่อาจจะเป็นเรื่องส่วนตัว และลึกซึ้งที่สุดของเรา รหัสพันธุกรรมที่อยู่ในทุกเซลล์ของร่างกาย หรือที่เราเรียกกันว่า ดี เอ็น เอ ลองจินตนาการตามนะครับ ถ้าวันหนึ่งเราสามารถอ่านรหัส ดี เอ็น เอ ของเราได้เหมือนกับเปิดอ่านหนังสือ แล้วหนังสือเล่มนั้นสามารถบอกได้ว่า พรสวรรค์ที่ซ่อนอยู่ในตัวเราคืออะไร เราเกิดมาเพื่อที่จะเก่งด้านไหน เป็นนักดนตรี เป็นนักกีฬา หรือเป็นนักวิทยาศาสตร์ ถ้าเรารู้ทั้งหมดนี้ตั้งแต่แรก ชีวิตของเราจะแตกต่างไปจากเดิมไหม และที่สำคัญกว่านั้น เรายังจำเป็นต้องดิ้นรนค้นหาตัวเอง ผ่านการลองผิดลองถูกอีกหรือเปล่า คำถามนี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปแล้วนะครับ ถ้าคุณเคยไถฟีดโซเชียลมีเดีย คุณอาจจะเคยเห็นโฆษณาของบริษัทที่ให้บริการตรวจ ดี เอ็น เอ ที่ส่งตรงถึงบ้าน หรือที่เรียกว่า Direct to Consumer Genetic Testing แค่คุณส่งตัวอย่างน้ำลายไปให้เขาในหลอดทดลองเล็กๆ ไม่กี่สัปดาห์ ผลก็จะถูกส่งกลับมาบอกข้อมูลเกี่ยวกับตัวคุณมากมาย ตั้งแต่บรรพบุรุษของคุณมาจากที่ไหน ความเสี่ยงในการเป็นโรคต่างๆ ไปจนถึงเรื่องที่น่าทึ่งอย่าง พรสวรรค์ด้านดนตรี ทักษะด้านกีฬา หรือแม้กระทั่งความสามารถในการเป็นผู้นำ มันทำให้เราต้องหยุดคิด ว่าเทคโนโลยีกำลังจะพาเราไปถึงจุดที่สามารถถอดรหัสพรสวรรค์ของมนุษย์ได้แล้วจริง ๆ หรือ แล้วถ้ามันเป็นไปได้จริง มันจะส่งผลต่อชีวิตเรา สังคมเรา และความหมายของการเป็นมนุษย์อย่างไร ก่อนที่เราจะดำดิ่งไปสู่คำถามเชิงปรัชญาที่ซับซ้อน เราอาจจะต้องมาเริ่มต้นกันที่วิทยาศาสตร์พื้นฐานกันก่อนนะครับ ว่าการที่ใครสักคนจะถนัดหรือเก่งในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนั้น ดี เอ็น เอ เข้ามาเกี่ยวข้องได้อย่างไร แล้วมันเป็นไปได้จริงหรือที่การตรวจ ดี เอ็น เอ จะสามารถทำนายสิ่งเหล่านี้ได้ ในอดีตเราอาจจะเคยได้ยินเรื่องของยีนเดี่ยว ที่ควบคุมลักษณะบางอย่าง เช่น ยีนที่ควบคุมสีตา หรือยีนที่ทำให้เกิดโรคบางอย่างแบบหนึ่งต่อหนึ่ง แต่สำหรับลักษณะที่ซับซ้อนอย่างการถนัด หรือพรสวรรค์นั้น มันไม่ได้ทำงานแบบนั้นครับ นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าลักษณะเหล่านี้เป็นผลผลิตจากหลายยีน หรือ polygenic traits ลองนึกภาพว่าความถนัดไม่ใช่สวิตช์ไฟอันเดียว ที่เปิดปุ๊บก็เก่งปั๊บ แต่มันเหมือนกับแผงมิกเซอร์เสียงในสตูดิโอบันทึกเสียงขนาดใหญ่ ที่มีปุ่มปรับเสียงเล็กๆน้อยๆนับพันนับหมื่นปุ่ม แต่ละปุ่มซึ่งก็คือยีนแต่ละตัว อาจจะส่งผลต่อเสียงโดยรวมเพียงเล็กน้อยเท่านั้น บางปุ่มอาจจะเพิ่มเสียงเบส บางปุ่มเพิ่มเสียงแหลม การที่จะได้เพลงที่สมบูรณ์แบบ หรือความถนัดที่โดดเด่นนั้น มันเกิดจากการผสมผสานการทำงานของยีนเล็ก ๆ น้อย ๆ เหล่านี้จำนวนมหาศาลร่วมกัน ด้วยแนวคิดนี้เอง นักวิทยาศาสตร์จึงได้พัฒนาเครื่องมือทางสถิติที่เรียกว่า Polygenic Score หรือคะแนนความเสี่ยงจากหลายยีนขึ้นมา แนวคิดของมันคือการนำข้อมูลจากตำแหน่งต่างๆ บน ดี เอ็น เอ ของคนคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะมีเป็นแสนหรือเป็นล้านตำแหน่ง มาคำนวณรวมกันเพื่อประเมินความน่าจะเป็น หรือแนวโน้มที่คนคนนั้นจะมีลักษณะบางอย่าง ในทางการแพทย์ Polygenic Score เริ่มถูกนำมาใช้อย่างแพร่หลายในการประเมินความเสี่ยงของโรคที่ซับซ้อน เช่นโรคหัวใจหรือโรคเบาหวาน ซึ่งก็ให้ผลที่ค่อนข้างน่าเชื่อถือ คำถามคือ แล้วเราจะนำเครื่องมือเดียวกันนี้มาใช้กับความถนัดได้หรือเปล่า บริษัทที่ให้บริการตรวจ ดี เอ็น เอ หลายแห่ง พยายามจะทำเช่นนั้นครับ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดที่สุดคือ ในวงการกีฬา มีการพยายามระบุยีนที่เกี่ยวข้องกับสมรรถภาพทางกาย เช่นยีน เอ ที ซี ที เอ็น สาม ซึ่งมักจะถูกเรียกว่าเป็นยีนแห่งความเร็ว Sprint Gene เพราะมันเกี่ยวข้องกับการสร้างโปรตีนที่พบในกล้ามเนื้อที่หดตัวเร็ว Fast Twitch Muscle Fibers ซึ่งสำคัญต่อการวิ่งระยะสั้น หรือการออกแรงแบบระเบิดพลัง บริษัทเหล่านี้อาจจะบอกคุณว่า คุณมียีน เอ ซี ที ซี เอ็น สาม ในรูปแบบที่เหมาะกับการเป็นนักวิ่งระยะสั้น แต่เมื่อเราไปดูงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์อย่างจริงจัง เรากลับพบภาพที่แตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิง งานวิจัยขนาดใหญ่หลายชิ้นที่เปรียบเทียบ ดี เอ็น เอ ของนักกีฬาระดับโลกกับคนธรรมดา สรุปไปในทิศทางเดียวกันว่า ข้อมูลทางพันธุกรรมเพียงอย่างเดียว ไม่สามารถใช้แยกแยะนักกีฬาระดับโลกออกจากคนธรรมดาได้อย่างแม่นยำ พวกเขาพบว่ามีนักกีฬาระดับแชมป์โอลิมปิกจำนวนมาก ที่ไม่มียีน เอ ซี ที ซี เอ็น สาม ในรูปแบบที่ถูกมองว่าดีที่สุด ในขณะเดียวกัน ก็มีคนธรรมดาจำนวนมาก ที่ไม่ได้เป็นนักกีฬาเลยก็ตาม กลับมียีนรูปแบบนั้นอยู่ในตัวด้วยเช่นกัน สิ่งที่งานวิจัยเหล่านี้บอกเราก็คือ แม้ว่ายีนจะมีส่วนเกี่ยวข้อง แต่บทบาทของมันซับซ้อนและอาจจะน้อยกว่าที่เราคิดมากขึ้นไปอีก ปัจจัยอื่น ๆ เช่นการฝึกฝน โภชนาการ สภาพจิตใจ โอกาส และสภาพแวดล้อมที่เติบโตมา ล้วนมีบทบาทที่สำคัญอย่างยิ่งยวดต่อการจะปั้นใครสักคนให้เป็นนักกีฬาระดับโลกได้เลยทีเดียว ความสำเร็จไม่ได้ถูกเขียนไว้ใน ดี เอ็น เอ เพียงอย่างเดียว เมื่อวิทยาศาสตร์ยังคงบอกเราแบบนี้ แล้วทำไมบริษัทที่ให้บริการตรวจ ดี เอ็น เอ เหล่านี้ จึงยังคงโฆษณาและขายความหวังเหล่านี้ให้กับผู้บริโภคได้ล่ะ นี่คือจุดที่นำเราไปสู่ข้อจำกัด และความน่ากังวลอย่างยิ่งยวดของเทคโนโลยีนี้ครับ ปัญหาหลักข้อแรกเลยก็คือ การขาดหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่หนักแน่นพอที่จะนำไปใช้ได้จริง ดังที่ได้กล่าว นักวิทยาศาสตร์ชั้นนำและองค์กรวิชาการด้านเวชศาสตร์กีฬา ต่างออกมาเตือนเป็นเสียงเดียวกันว่า การทดสอบทางพันธุกรรมยังไม่มีบทบาทใด ๆ ในการคัดเลือกผู้มีพรสวรรค์ หรือสิ่งที่เรียกว่า talent identification การนำผลตรวจที่ยังไม่มีความแม่นยำสูงพอไปใช้ตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของใครสักคน โดยเฉพาะเด็กๆ ถือเป็นเรื่องที่อันตรายอย่างยิ่งครับ ปัญหาข้อที่ สอง คือ การขาดมาตรฐานและการกำกับดูแล เนื่องจากบริการเหล่านี้เป็นบริการที่ขายตรงถึงผู้บริโภคทำให้แต่ละบริษัทอาจจะมีมาตรฐานในการวิเคราะห์และแปลผลที่แตกต่างกันออกไป สองบริษัทอาจจะให้ผลลัพธ์ที่ขัดแย้งกันโดยสิ้นเชิงกับคนคนเดียวกัน นอกจากนี้การให้ข้อมูลที่ละเอียดและซับซ้อนเหล่านี้แก่ผู้บริโภค โดยไม่มีนักให้คำปรึกษาทางพันธุกรรม หรือที่เรียกว่า genetic counselor คอยให้คำอธิบายถึงข้อจำกัดและความน่าจะเป็นของผลตรวจ ก็อาจจะนำไปสู่การตีความที่ผิดพลาด และความวิตกกังวลที่ไม่จำเป็นได้ด้วยเช่นกัน และปัญหาข้อที่ สาม ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่มากก็คือ ความอ่อนไหวของข้อมูลที่ไม่ใช่ทางการแพทย์ ข้อมูลเกี่ยวกับความเสี่ยงของโรคก็เป็นเรื่องที่อ่อนไหวมากแล้ว แต่ข้อมูลเกี่ยวกับลักษณะนิสัย ความฉลาด หรือความถนัดนั้น ยิ่งอ่อนไหวและมีความซับซ้อนในเชิงจริยธรรมมากกว่าหลายเท่าเลยทีเดียว การที่ข้อมูลเหล่านี้จะถูกเก็บและนำไปใช้อย่างไรในอนาคต จึงเป็นเรื่องที่ต้องมีการวางกรอบทางกฎหมายที่รัดกุมอย่างยิ่งครับ ความกังวลทั้งหมดนี้จะยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น เมื่อกลุ่มเป้าหมายของบริการเหล่านี้คือเด็ก ในหลายประเทศโดยเฉพาะในเอเชีย มีตลาดสำหรับการตรวจ ดี เอ็น เอ เพื่อค้นหาศักยภาพทางวิชาการ หรือพรสวรรค์ที่ซ่อนเร้นของเด็กเล็กเกิดขึ้นอย่างแพร่หลาย พ่อแม่ที่เต็มไปด้วยความรักและความคาดหวัง ยอมจ่ายเงินเพื่อที่จะได้รู้ว่าลูกของตัวเองเกิดมาเพื่อเก่งอะไร โดยหวังว่าจะสามารถวางแผนอนาคต และส่งเสริมลูกได้ถูกทาง แต่นี่คือจุดที่นำเรามาสู่ใจกลางของคำถามเชิงปรัชญาที่น่ากลัวที่สุด ถ้าเราทำแบบนี้ตั้งแต่เด็ก ชีวิตของเด็กคนนั้นจะถูกขีดเส้นไว้ตั้งแต่ต้นหรือไม่ ลองจินตนาการถึงโลกที่เด็กทุกคนถูกตรวจ ดี เอ็น เอ ตั้งแต่เกิด แล้วผลการตรวจก็ถูกแนบไปกับสูติบัตร จะเกิดอะไรขึ้น ปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาที่น่ากังวลที่สุดคือคำพยากรณ์ที่สมหวังในตนเอง สมมุติว่าเด็กหญิงคนหนึ่งได้รับผลตรวจว่า เธอไม่มีแนวโน้มที่จะถนัดด้านคณิตศาสตร์ เมื่อเธอเริ่มเข้าโรงเรียนและเจอโจทย์เลขที่ยากขึ้นเล็กน้อย ทั้งตัวเธอเอง พ่อแม่ และแม้กระทั่งครู อาจจะมีความคิดแวบขึ้นมาในหัวว่า ก็เพราะเธอไม่ได้เกิดมาเพื่อสิ่งนี้ ความคิดนี้อาจจะทำให้เธอพยายามน้อยลง และหลีกเลี่ยงวิชาคณิตศาสตร์ไปในที่สุด สุดท้าย เธอก็กลายเป็นคนที่ไม่เก่งเลขจริง ๆ ก็ได้ แต่คำถามคือ เธอไม่เก่งเพราะ ดี เอ็น เอ ของเธอ หรือเพราะทุกคนเชื่อว่าเธอไม่เก่งกันแน่ ในทางตรงกันข้าม เด็กชายที่ได้รับผลว่ามีศักยภาพสูงทางดนตรี อาจจะถูกพ่อแม่ส่งไปเรียนเปียโน ไวโอลิน และทฤษฎีดนตรีตั้งแต่อายุ สาม ขวบ เขาอาจจะต้องเผชิญกับความกดดันและความคาดหวังมหาศาล จนไม่มีโอกาสได้ไปวิ่งเล่นเตะฟุตบอล หรือทำในสิ่งที่เขาสนใจจริง ๆ เลย ชีวิตของเขาถูกวางเป้าหมายไว้ล่วงหน้า โดยที่เขาอาจจะไม่มีโอกาสได้เลือกหรือค้นหาสิ่งอื่นเลยก็ได้ แล้วมันจะส่งผลต่อระบบการศึกษาและโอกาสในสังคมอย่างไร โรงเรียนอาจจะเริ่มใช้ข้อมูลเหล่านี้ในการคัดเลือกนักเรียนเข้าโปรแกรมพิเศษ หรือจัดกลุ่มเด็กตามศักยภาพทางพันธุกรรมหรือไม่ มันอาจจะนำไปสู่สังคมที่โอกาสในการเรียนรู้และการพัฒนาตนเอง ไม่ได้เปิดกว้างสำหรับทุกคน แต่กลับถูกจำกัดด้วยผลการตรวจที่เราได้รับมาตั้งแต่วันแรกของชีวิต นี่คือโลกที่ความพยายามอาจจะถูกลดทอนคุณค่าลง และโชคชะตาทางพันธุกรรม อาจจะกลายเป็นสิ่งที่กำหนดทุกอย่าง มันเป็นโลกที่น่ากลัว เพราะมันพรากสิ่งที่เป็นแก่นแท้ที่สุดของการเติบโตของมนุษย์ไป นั่นคืออิสระในการค้นหาตัวเอง และคุณค่าของการเรียนรู้จากความผิดพลาด และถ้าคุณคิดว่าภาพที่ผมเพิ่งเล่าไปนั้นน่ากังวลแล้ว เทคโนโลยีในอนาคตกำลังจะพาเราไปสู่จุดที่ซับซ้อนและท้าทายยิ่งกว่านี้อีกครับ จนถึงตอนนี้เราพูดถึงแค่การอ่านข้อมูลจาก ดี เอ็น เอ เท่านั้น แต่จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราไม่เพียงแต่อ่านมันได้ แต่เราสามารถเขียนมันขึ้นมาใหม่ได้ด้วยล่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่โลกของ CRISPR เทคโนโลยีการตัดต่อยีนที่ปฏิวัติวงการชีววิทยาในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา CRISPR ทำงานเหมือนกับโปรแกรม Find and Replace ในคอมพิวเตอร์ แต่มันทำงานกับรหัสพันธุกรรม มันสามารถค้นหาลำดับ ดี เอ็น เอ ที่เฉพาะเจาะจง ตัดส่วนที่ไม่ต้องการออก และใส่ลำดับใหม่เข้าไปแทนที่ได้อย่างแม่นยำ ในทางการแพทย์ เทคโนโลยีนี้มีความหวังอย่างยิ่งในการรักษาโรคทางพันธุกรรมที่เคยรักษาไม่ได้ แต่เมื่อนำเทคโนโลยีนี้มารวมกับเทคโนโลยีอีกอย่างหนึ่งที่มีอยู่แล้ว นั่นคือ Pre-implantation Genetic Diagnosis หรือการวินิจฉัยพันธุกรรมของตัวอ่อนก่อนการฝังตัว ที่ใช้ในกระบวนการทำเด็กหลอดแก้ว เพื่อคัดเลือกตัวอ่อนที่ปราศจากโรคทางพันธุกรรม ภาพของอนาคตก็เริ่มจะเปลี่ยนไป ในปัจจุบัน พี จี ดี ถูกใช้เพื่อคัดกรองโรค แต่ในอนาคตที่เทคโนโลยีการอ่าน ดี เอ็น เอ แม่นยำขึ้น และเทคโนโลยีการตัดต่อยีนทำได้ง่ายขึ้น มันมีความเป็นไปได้ที่เราจะสามารถคัดเลือก หรือแม้กระทั่งออกแบบตัวอ่อนตามลักษณะที่เราต้องการได้ ไม่ใช่แค่เพื่อหลีกเลี่ยงโรค แต่เพื่อเลือกพรสวรรค์ ลองนึกภาพคลินิกสำหรับผู้มีบุตรยากในอนาคต ที่ซึ่งพ่อแม่สามารถเลือกแพ็กเกจสำหรับลูกของตัวเองได้ คุณต้องการเพิ่มยีนที่เกี่ยวข้องกับความจำที่ดีเยี่ยมไหม ต้องการปรับแต่งยีนที่ส่งผลต่อความสามารถทางดนตรีหรือเปล่า หรือจะเลือกเซตยีนที่เพิ่มโอกาสในการมี ไอ คิว สูงดี นี่คือโลกของ Designer Babies หรือกาตาค่าที่เคยอยู่ในหนังไซไฟ และมันก็เปิดประตูสู่คำถามเชิงจริยธรรมที่หนักหน่วงที่สุด พ่อแม่ควรจะมีสิทธิ์เลือก ดี เอ็น เอ ให้ลูกหรือไม่ เส้นแบ่งระหว่างการป้องกันโรคกับการเสริมสมรรถนะหรือ enhancement อยู่ตรงไหน ถ้าทำได้จริงมันจะส่งผลต่อความเท่าเทียมในสังคมอย่างไร มันจะสร้างสังคมสองระดับที่แบ่งแยกกันด้วยพันธุกรรมหรือไม่ ที่ซึ่งผู้ที่ถูกออกแบบกลายเป็นชนชั้นนำและผู้ที่เกิดตามธรรมชาติกลายเป็นพลเมืองชั้นสอง และคำถามที่ใหญ่ที่สุด ใครจะเป็นคนกำหนดว่าความถนัดแบบไหน หรือลักษณะแบบไหนที่มีคุณค่า สังคมจะเป็นผู้ตัดสินใช่ไหม ถ้าสังคมในยุคหนึ่งให้คุณค่ากับความสามารถทางคณิตศาสตร์ เราก็จะพยายามออกแบบเด็กที่เก่งเลข และถ้าเป็นยุคที่ให้คุณค่ากับความแข็งแกร่งทางร่างกายล่ะ ความหลากหลายของมนุษย์ ซึ่งเป็นจุดแข็งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเรา จะถูกลดทอนลงไปหรือไม่ การเดินทางผ่านคำถามเหล่านี้ทำให้เราเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นว่า การถอดรหัส ดี เอ็น เอ ไม่ใช่เรื่องทางวิทยาศาสตร์ แต่เป็นเรื่องที่สั่นสะเทือนแก่นแกนของความเชื่อ คุณค่า และความหมายของการเป็นมนุษย์ ท้ายที่สุดแล้วเราต้องกลับมาที่จุดเริ่มต้น และย้ำเตือนตัวเองว่า ดี เอ็น เอ เป็นเพียงส่วนหนึ่งของเรื่องราวทั้งหมด มันไม่ใช่บทสรุปของชีวิต มันอาจจะเป็นพิมพ์เขียวหรือจุดเริ่มต้นที่แต่ละคนได้รับมาไม่เหมือนกัน แต่สิ่งที่สำคัญกว่าพิมพ์เขียวนั้นคือสถาปนิกและคนงานก่อสร้าง ซึ่งก็คือตัวเราเองและสภาพแวดล้อมที่หล่อหลอมเราขึ้นมา ชีวิตที่สมบูรณ์ไม่ได้วัดกันที่ว่าเราเก่งอะไรมาตั้งแต่เกิด แต่มันวัดกันที่เราได้เรียนรู้อะไรระหว่างทาง เราได้พยายามมากแค่ไหน เราล้มแล้วลุกขึ้นมาได้อย่างไร และเราได้ค้นพบแง่มุมใหม่ๆของตัวเองผ่านการลองผิดลองถูกหรือไม่ ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบนะครับ มันคือส่วนที่ล้ำค่าที่สุดของกระบวนการเรียนรู้ และนั่นก็นำเรามาสู่คำถามสุดท้ายเพื่อทิ้งท้ายในวันนี้ ในโลกอนาคตที่ทุกอย่างอาจจะถูกวัดผล และปรับแต่งได้ตั้งแต่ระดับ ดี เอ็น เอ เราจะยังคงมีพื้นที่เหลือไว้ให้กับความงดงามของความไม่สมบูรณ์แบบหรือไม่ เราจะยังเรียนรู้ผ่านความพยายามและความผิดพลาดได้อยู่หรือเปล่า และถ้าเป็นคุณ ถ้าคุณมีโอกาสได้เลือก คุณจะเลือกที่จะรู้พิมพ์เขียวชีวิตของคุณล่วงหน้า หรือคุณจะเลือกที่จะปล่อยให้มันเป็นเรื่องของการเดินทางที่เต็มไปด้วยความประหลาดใจ ปล่อยให้มันเป็นแบบธรรมชาติที่สวยงามของมันต่อไป ขอบคุณที่ติดตามรับฟังพอดแคสต์ ศูนย์จุดหนึ่ง ในวันนี้ หวังว่าคุณจะได้คำถามใหม่กลับไป แม้จะยังไม่มีคำตอบ เพราะบางทีความทันสมัยที่สุดอาจไม่ใช่เทคโนโลยีที่อ่านอนาคตได้ แต่คือการที่เรายังคงเชื่อมั่นในศักยภาพของมนุษย์ ที่จะเขียนอนาคตของตัวเองได้ ผ่านการลงมือทำ การเรียนรู้ และการไม่ยอมแพ้ต่อพิมพ์เขียวที่ได้รับมา แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้า กับเรื่องราวอีก ศูนย์จุดหนึ่ง ที่อาจเติมบางอย่างในใจคุณโดยไม่รู้ตัว สวัสดีครับ